ขี่แล้วเป็นไงบ้างครับตัวพันตัวใหม่
เยี่ยม ตื่นเต้นเร้าใจครับ
โอ้มันมันพิเศษมากเลย มันดีมาก มันก็คุมได้ทั้งหมดระบบต่างๆเปลี่ยนเกียร์ต่างๆคือมันขี่ง่าย
พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเป็นการทดสอบรถนะครับสำหรับพี่ๆนักแข่งคนแรกนะครับ เตรียมตัวใส่หมวกกันน็อกอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ
บอกเลยว่างานนี้นะครับตื่นเต้นมากนะสำหรับผมแทนธรรมชาติวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เคยแข่งขันในรูปแบบของ Endurance ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนตัวการ tag team การทีมเวิร์กเนี่ยวันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่วันนี้ที่ผมพูดอยู่ผมคือใคร
ความระมัดระวังด้วยนะครับ
ไม่รู้
อุณหภูมิเย็นลงอีกแล้วนะครับบอกเป็นการ test รถผมเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยกลางคืนอันตรายมันไม่ใช่อยู่สภาวะปกติเพราะฉะนั้นอย่าร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณกำลังอยู่กับผมแทนธรรมชาติและการทดสอบรถรุ่นใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับสนามระดับโลกอย่างช้าง International Circuit นั่นเอง แล้ววันนี้ครับเรามีโมเดลต้องบอกเลยเป็น Super Sport เป็นที่สุดของที่สุดในคลาสนะฮะกับ New CBR พัน R R Fireblade SP นั่นเองนะครับเปิดตัวไปในงาน MotoGP ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันนี้เปิดให้ทดสอบกันเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับกับการทดสอบในวันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันครับ พอขึ้นไปคล่อมแล้วนะครับ ออกตัวออกไปนะฮะก็ต้องบอกว่ารถเนี่ยมีพละกำลังเนี่ยบอกเลยว่า เยอะมาก เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของภายในตัวเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับมีการไล่เบาในส่วนของข้อเหวี่ยงแล้วก็ก้าน รวมไปถึงในส่วนของลูกสูบเนี่ยมีการเพิ่มให้ลูกสูบมันนูนขึ้นมานิดนึงทำให้รถเนี่ยสามารถทำพละกำลังเนี่ยได้มากขึ้นนะครับเอ่อโดยม้าของเขานะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ แรงม้ามาที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบนั่นเอง ส่วนแรงบิดเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากเดิมเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ ผมจะบอกว่ายังไงดี มันควบคุมได้ง่ายครับ เพราะว่าผ่านในเรื่องของระบบคันเร่ง Ride by Wire เนี่ยที่มีการตอบสนองได้ดีเยี่ยม เพราะว่าเขามีการเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีใหม่จริงๆของตัวนี้ก็คือในส่วนของตัวมอเตอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนั่นเองนะครับ ที่จากเดิมเนี่ยใช้ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็นมอเตอร์สองตัวเลยนะฮะทำให้การควบคุมคันเร่งภายในโค้งเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะโหมดขับขี่เนี่ยทั้งหมด สาม โหมดนะครับ ก็จะมี Standard Lake แล้วก็ Track นั่นเองนะฮะ ก็สามารถปรับตั้งค่าในส่วนของตัว Power ได้นะครับ Traction ได้ Traction ได้ถึง เก้า ระดับเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของ Engine Brake แล้วก็ Wheelie Control นั่นเองนะฮะ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ทำงานร่วมกับในส่วนของตัวแกน ไอ เอ็ม ยู จากออสโยงไปถึงเรื่องของส่วนของระบบเบรก Quick Shift ทำงานร่วมกันเนี่ยถือว่ามีความเสถียรเอามากๆนะครับ ถามว่าน้ำหนักตัวเนี่ยต่างจากเดิมหรือเปล่านะครับ ผมจะบอกเลยว่าน้ำหนักตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างจากตัวเดิมนะ เอาจริงๆแล้วน้ำหนักเท่ากันเลย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือพละกำลัง performance และเทคโนโลยีที่เข้ามาควบคุมทำให้การขับขี่เนี่ยมันขับขี่ได้ง่ายจริงๆและทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยรถมันขี่ง่ายจริง
ตัวใหม่ผมคิดว่ามันขี่ง่ายกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเออมันเป็นมิตรกับ user มากกว่าเดิมอีกนะ หลายๆอย่างมันต่างค่อนข้างเยอะทั้งๆที่รูปทรงมันอาจจะดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยได้ต่างกันมาก
นี่ นักแข่งบอกว่าขี่ง่ายนะครับ แล้วคนที่เป็นนักทดสอบทั่วไปเนี่ยที่ขี่รถทั่วไปเนี่ยก็ยังบอกกันหลายๆคนเลยว่ารถแม่งขี่ง่ายขึ้นมาก
ใช่ใช่
ควบคุมได้ง่าย
เพราะว่าอยาก
อีกหนึ่งจุดที่คุณชอบผมว่าคุณชอบอันนี้ เพราะคุณเป็นพวกไอ้พวกเบรกหนัก
<laughs>
ไหนลองอธิบายหน่อยเบรกเป็นไงครับ
ก็ ที่ผมเจอกับตัวคือผมคิดว่า engine brake มันค่อนข้างดีเบรกมันค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะ
อ่า
พอพอเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเบรกผมผมเป็นคนเบรกหนักผมเบรกลึกยกลึกพอเราเบรกอ่ะมันแล้วมันจะมีอาการแบบเหมือนเขาเรียกว่าไหลนิดนึงต้องทิ้งต้องมีระยะให้รถมันนิดนึงอะครับแต่ว่าเนี้ยพอยกปุ๊บแล้วด้วยพอเบรกมันมันดีอ่ะและ
อ่า
engine brake มันเนียนขึ้นกว่าเดิมอ่ะ มันแบบรถมันหยุดเลยเบรกแล้วมันหยุด ค่อนข้างค่อนข้างต่างเยอะเหมือนกันจุดเบรกจุดเบรกผมก็เพี้ยนละผมเปลี่ยน
อ่า
ก็สำหรับตัวนี้นะครับเขาให้เป็นระบบเบรกจาก Brembo Stylema R นี่จะมีขีดแดงๆสองขีดด้านบนและด้านล่าง ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นดิสคู่ขนาด สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์ Brembo สี่ลูกสูบ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นดิสเดี่ยว สองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรมาพร้อมกับคาลิปเปอร์สองลูกสูบคาลิปเปอร์ด้านหน้าเนี่ยที่เป็น Stylema R เนี่ยสี่ลูกสูบเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความพิเศษคือมันเจาะรูนะครับในส่วนของตัวลูกสูบเนี่ยรอบเลยพอมันกดมาเสร็จปุ๊บความร้อนมามันจะพ่นความร้อนออกจากทางรูที่เจาะพุนๆรอบตัว ตัวลูกสูบเพราะฉะนั้นตัวเบรกชุดนี้นะครับกับการขับขี่เมื่อวานเนี่ยไม่มีอาการหายไม่จับ หรือว่ามีการ fade แต่อย่างใดซึ่งบอกเลยว่าทำได้เป็นอย่างดีเอามากๆ เอ บี เอส เนี่ยก็เป็น Cornering เอ บี เอส นะครับที่มีให้มาทั้งหมดสามโหมดก็จะเป็น Race Track Standard เหมือนกันนะฮะก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับในสนามเนี่ยก็อาจจะมีการตัดการทำงานที่มัน ละเอียดน้อยกว่าหน่อยเพื่อความแม่นยำเพื่อความ manual ของผู้ขับขี่นะครับในส่วนของโหมด Standard มีจัดให้เต็มครับเลี้ยวโค้งเบรก เอ บี เอส ทำงานเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นบนท้องถนนนั่นเอง สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ผมมากๆอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือในส่วนของตัวระบบโช้คนะครับ Öhlins นะครับซึ่งเป็นโช้ค Öhlins ด้านหน้าเนี่ยเป็น Öhlins เอ็น พี เอ็กซ์ ด้านหลังเนี่ยเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ sub tank Öhlins เช่นเดียวกันนะครับ ที ที เอ็กซ์ สามสิบหก ก็ต้องบอกทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมีการอัปเกรดในส่วนของตัวระบบไฟฟ้านะครับเป็น Öhlins Smart อี ซี สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับสามารถปรับเซตนะครับค่าโช้คได้อย่างละเอียดเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการ add on ในส่วนของตัวน้ำหนักผู้ขับขี่ลงไปตัวระบบเนี่ยเขาจะให้เราจิ้มลงไปเลยว่าน้ำหนักของ คุณเนี่ยสมมติผมหนักแปดสิบตัวระบบโช้คเนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะแจ้งขึ้นมาเลยว่าต้องปรับ ตัว preload เนี่ยกี่คลิกสมมติว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะให้เราคลายให้สุด นะครับแล้วก็หมุนตามคลิกที่มันบอกอย่างสมมติว่าให้หมุนเข้าสองคลิกแล้วก็หมุนเข้าสองคลิก ก็จะเป็นค่าโช้คที่เหมาะสมส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะให้บิดไปข้างหน้าให้แน่นที่สุดแล้วค่อยคลายออกมาทั้งหมดกี่คลิกสมมติเจ็ดจุดห้าคลิกแล้วคลายออกมาให้หมดเจ็ดจุดห้าคลิกก็จะได้เป็นระบบค่า sag ที่เหมาะสมกับตัวน้ำหนักของผู้ขับขี่นั้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายที่ตัวระบบโช้คเนี่ยช่วยทำให้การ setting ของคุณเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีจากรถแข่งระดับโลกลงมาสู่รถ standard ที่ใช้บนท้องถนนได้และนำมาขับขี่โหดๆแบบนี้ได้นั่นเอง
ภายนอกนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับกับดีไซน์ใหม่ ตัวนี้นะครับก็จะมีสีเดียวเลยนะครับ ก็คือตัวเอ่อกลางปีเล็กนั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้คือดีไซน์ความเพรียวบางในเรื่องของตัวการออกแบบในตัวของชุดแฟริ่งใหม่ มีความเพรียวบางมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วส่วนของตัว winglet ใหม่เนี่ยก็ยังคงประสิทธิภาพคงเดิมในเรื่องของ downforce นะครับ aerodynamic แล้วก็มีในส่วนตัวที่ถูกปรับขึ้นมาใหม่ก็คือ wide skin นั่นเองการตัดอากาศเนี่ยได้เป็นอย่างดีพอหมอบไปแล้วเนี่ยไม่มีลมที่พัดผ่าน อีกจุดหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนภายนอกนะครับก็ในส่วนของตัว handlebar ที่มีการเปลี่ยนองศาเล็กน้อยนะครับให้มีความตั้งขึ้น เพราะว่าในส่วนของตัวเบาะเนี่ยมีการลดในส่วนของความสูงเบาะเนี่ยลดลงมานั่นเองนะฮะ position ในการขับขี่เนี่ยรู้สึกว่าแนบชิดแล้วก็ควบคุมอยู่กับรถได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ต้องลองรอไปทดสอบกันบนท้องถนนอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เรือนไมล์นะครับขนาด ห้า นิ้ว ที เอฟ ที สี อยู่ในโหมดของการปรับแสงได้นะครับกลางวันและกลางคืนนะครับ เป็นสีขาวและสีดำนะครับ รวมไปถึง มีในส่วนของการบอกฟังก์ชันการขับขี่นะครับ แล้วก็มีการปรับหน้าตาในส่วนของตัวเรือนไมล์ให้เหมาะสมกับการขับขี่ใน lake standard อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็สามารถเข้าไป setting Riding Mode Suspension Mode ได้แยกได้หมด แล้วก็มีโหมดในส่วนของตัวโหมดการ setup นะครับ ทั้งหมด สี่ โหมด เพื่อที่จะเซตในส่วนของตัว Power Engine ต่างๆ ให้เหมาะสมกับการใช้งานความต้องการของคุณในการขับขี่ในสนามนั้นๆ รวมไปถึงนะครับดีไซน์เนี่ยที่มันเร้าใจนะครับ ด้วยราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คือ เรือธง ตัวเทพ แห่ง วงการสปอร์ตอีกหนึ่งคันที่น่าจับตามองเอามากๆนะครับ สำหรับเรื่องราวของเจ้า ซี บี อาร์ พันเนี่ยก็คงมีพี่ๆสื่อหลายๆท่านนะครับ ก็ลองไปดูกันดูว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้างสำหรับผมวันนี้นะครับแทนธรรมชาติอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้feeling คร่าวๆคร่าวๆแบบเก็บหมด <laughs> ก็ไว้เจอกันครับ